สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาสวนหมากพริกเด้อครับเด้อ หมากพริกได้ปีกว่าแล้วครับพี่น้อง พันธุ์ซาคาตะ 508 ครับ หมากพริกนี่ผมแต่งใหม่เด้อครับเด้อ ผมตัดต้นครับพี่น้อง ตัดต้นให้มันขึ้นมาใหม่นะครับ ที่แรกผมก็สอบถามเพิ่นผู้ฮู้ผู้ปลูกคนก่อนนะครับ ว่าในการตัดต้นนี่ มันสิป่งขึ้นใหม่บ่ มันสิงอกขึ้นมาดีคือเก่าบ่นะครับ หลายๆ ผู้หลายคนก็บอกว่า มันก็อาจสิขึ้น แต่มันก็อาจสิบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันบ่คือเก่า มันบ่คือปลูกใหม่ เพิ่นว่าซั่นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า ก็ลองตัดเบิ่งนะครับ มันขึ้นก็ขึ้น มันบ่ขึ้นใหม่ มันบ่ป่ง มันบ่งอกก็บ่เป็นหยังครับ ก็กะว่าสิไถถิ่มนะครับ แล้วก็ปลูกใหม่ ปรากฏว่าขึ้นมาใหม่ครับพี่น้อง จั่งที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC นะครับ ที่ถามมาว่าหมากพริกนี่ตัดต้น ให้มันขึ้นมาใหม่ได้บ่ว่าซั่นนะครับ ได้ครับพี่น้อง ได้ครับ หลังจากที่เฮาตัดต้นแล้วนะครับ เฮาก็มาตกแต่งดูแลใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีดฮอร์โมนคือเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดคือตอนเฮาเฮ็ดมาแรกๆ นั่นแหละครับ ผมก็ให้ปุ๋ยสูตร 8 24 24 นะครับ ช่วงแรกๆ นะครับ พอมันติดดอกแล้ว ผมก็มาให้สูตร 13 13 21 นะครับ สูตรนี้นี่เป็นสูตรเร่งหมากครับพี่น้อง บวกกับฉีดฮอร์โมนนะครับเด้อ ฉีดฮอร์โมนเปิดตาดอกนะครับ หรือว่าปุ๋ยทางใบนี่แหละครับ ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะครับ ทางดอกนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะเสริมบ่ให้ดอกร่วง บ่ให้ดอกหล่นนะครับ พี่น้องที่ตัดสินใจหรือกำลังคิดอยู่นะครับ หมากพริกของพี่น้องว่าสิตัดต้นดีหรือบ่ดีนะครับ ของผมนี่ตัดสูงจากดินมาคืบหนึ่งนะครับ ตัดสูงมาจากดินคืบหนึ่งครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสิตัดสูงกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดลงไปจำกอเลยนี่ ถึงดินเลยนี่ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับ ของผมตัดขึ้นจากกอจากดินนี่ จากโคนต้น 1 คืบนะครับ แล้วเราก็มาดูแลมาแต่งนะครับพี่น้อง มันก็ให้ผลผลิตได้ ถึงมันสิบ่ส่ำปลูกใหม่นะครับ แต่มันก็ใกล้เคียงอยู่ครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปลงทุนปลูกใหม่นะครับ เฮาก็ต้องมาดูแลนะครับ พรวนดินครับพี่น้อง ข้างๆ นะครับ เบิ่งหญ้า เบิ่งวัชพืชต่างๆ นะครับ ก็ดูแลคือเก่านั่นแหละครับ ดูแลคือที่เฮาปลูกใหม่นะครับ พี่น้อง สำหรับหน้าฝนนะครับ การระวังเรื่องโรคเชื้อราในโคนต้นนะครับ พี่น้อง หน้านี้บ่ว่าจะเป็นพืชอิหยังก็แล้วแต่นะครับ บ่ว่าจะเป็นหมากเขือกะพ้อนะครับ พืชสวนทุกอย่างแหละครับ ตอนนี้หน้าฝนนะครับ เสี่ยงกับโรคเชื้อรานะครับ มากับความชื้นในดินครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้ก่อเกิดเชื้อรามาเกาะมากิน กินโคนต้นกินรากนะครับ เฮ็ดให้พืชผักของเฮานะครับ หมากพริกหมากเขือเฮานี่ยืนต้นตายได้นะครับ วิธีการแก้ของผมก็ใส่ปูนขาวนะครับ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาครับพี่น้อง มาจัดการในเรื่องของเชื้อราในดินนะครับพี่น้อง พี่น้องมีเรื่องอิหยังอยากถามบ่าวต้นนะครับ ฝากไว้ที่ใต้คลิปเด้อครับเด้อ มีเวลาผมก็สิมาตอบให้ครับ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ